สวัสดีค่ะทุกคน Zanitacation ค่ะวันนี้จะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันที่ตลาดกวางจังนะคะ Gwangjang Market นะคะ ตลาดกวางจังเป็นตลาดแห่งแรกนะคะ แล้วก็เป็นตลาดเก่าแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโซลเลยค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า แล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยค่ะ จริงตลาดกวางจังอ่ะดังมากเลยนะ มีคนมาเยอะมาก เอ่อนักท่องเที่ยวนี่ก็มาเยอะ คน local ก็มาเยอะนะคะ ด้วยความที่มันอยู่ไม่ไกลจาก ดี ดี พี นะคะ ดงเดมุนดีไซน์พลาซ่าค่ะ แต่ก่อนจะชื่อตลาดกวางจังนะคะ ชื่อว่าดงเดมุนชิจังนะ ชิจังน่าจะแปลว่าตลาดมั้งคะ เออแล้วต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ย ก็ค่อยเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นตลาดกวางจัง แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ที่จริงตลาดกวางจังเนี่ยเคยถูกทำลายลงนะคะ ช่วงสมัยสงครามเกาหลี แต่ว่าก็ได้รับการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือคึกคักมากนักท่องเที่ยวก็คือเยอะไม่ไหว กวางจังชิจังหรือว่าตลาดกวางจังเนี่ยมีสองชั้นนะคะ ชั้นที่สองเนี่ยเป็นตลาดขายผ้าที่เรียกได้ว่าใหญ่นะคะ แล้วก็โด่งดัง มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงโซลเลยค่ะ หลายๆร้านเนี่ยเขาก็มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะ ทั้งการผลิตการจัดจำหน่ายผ้านะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็คล้ายกับผู้ค้าผ้าจากตลาดนำแดมุนอีกทีนึงด้วย นอกจากตลาดนั้นมันก็มีตลาดพยองฮวานะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าอีก หลายแห่งเลยค่ะ ต้องบอกว่าแม้ว่าที่ตลาดกวางจังชั้นสองเนี่ยจะเป็นตลาดค้าผ้าที่ไม่ใช่ของแบรนด์เนมนะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็ใช้ได้เลยแหละ ส่วนชั้นแรกนะคะ ก็ขายพวกอาหารพื้นเมืองต่างๆ โด่งดังก็มีเยอะมากเลย นอกจากนั้นก็ยังมีพวกของฟงของฝากขนมนมเนยด้วย ของสดก็มีขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นเนื้อ เป็นของดองอย่างนี้ขนมขบเคี้ยว นั่นคือเหตุผลหลักจ้ะที่เราจะไปตลาดกวางจัง เราจะไปชั้นหนึ่งนะคะ แน่นอนเราไม่ได้ซื้อผงซื้อผ้าอะไรหรอกเราจะไปชั้นหนึ่งเพราะแบบมันโดดเด่นเรื่องสตรีทฟู้ดแล้วก็จะไปกินสตรีทฟู้ดกันนะคะ อาหารพื้นเมืองต่างๆ ที่ดังๆของตลาดกวางจังเลยอ่ะก็คือพินเด็กต็อกค่ะทุกคน หรือว่าแพนเค้กถั่วเขียว แล้วก็มีพวกไส้กรอกหมู มีมายักคิมบับนะคะ หรือว่าคิมบับขนาดเล็ก มีหัวหมูพวกต๊อกบกกีออมุกเงี้ยเออยุคเวนี่ก็ดังมากเลยนะ เจนมากินครั้งแรกแล้วก็เดี๋ยวจะลากคุณช่างภาพไปกินด้วยนะคะ แล้วที่อย่างหนึ่งที่ตั้งใจไปกินก็คือร้านของเอ่อ Lady Netflix นะคะ คุณป้า Netflix นั่นเองที่เราไปกินรู้สึกว่าอุ้ยแฟนต้องชอบแน่เลยอะ ถึงแล้วตลาดกวางจังนะที่ทางเข้ามาเหมือนกับทุกด้านนะมันจะมีขนมอร่อยของแต่ละประตูนะคะ ด้านนี้ก็มีไทยากิใช่ไหมขนมปังปลาที่มันเป็นไส้ถั่วแดง แล้วก็มีขนมสิบเหรียญค่ะ เราเข้าไปกันต่อเลย มุ่งสู่ร้านเอ่อ บะหมี่คุณป้า Netflix ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน ข่าวดีค่ะ คุณป้าเปิดร้านนะคะ แล้วก็คิวไม่ได้เยอะมากด้วย เดี๋ยวเราดูกันว่ามีที่นั่งอะไรยังไงไหม เดี๋ยวเราก็จะเป็นคิวต่อไปเลยค่ะ นี่คือเมนู น่ากินมาก ไหนกลับไปด้านหนึ่งสิ อ่า เฮ้ยจำได้อ่ะ มันดูอร่อยมากเลยแต่จำไม่ได้ว่าอันไหน ร้านคุณป้าก็คือมีน้ำบริการด้วยนะคะ มันเป็นน้ำแบบร้อนแล้วก็มีชา มีน้ำเปล่า เพื่อ save ท้องไปกินหลายๆร้านนะคะ แล้วก็เลยสั่งทั้งบะหมี่แล้วก็มันดูด้วยเลย กิมจิสีแบบสีสันน่าสดใสน่ากินมากเลยอ่ะพี่ชาย เวลาหนาวมากๆอ่ะ เห็นอาหารมีควันขึ้นแล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลย เส้นสดของแท้ เปรี้ยวแสบลิ้น กิมจิเปรี้ยวไปนะ เป็นไงครับ
ใหญ่เส้นแบบเหนียวนุ่ม
อืม
เหนียวนุ่มหนึบ
เส้นดูก็รู้ว่า
ว่า อร่อย
ทำสดไง ชอบไหม ดีใจนะที่เกดชอบ ไงครับ ชอบมันดูกิมจิหรือว่าไม่กิมจิ
เส้น
ก็รู้ว่า ก็รู้ว่าชอบเส้นชอบซุป
ไม่กิน
รู้ แล้วมันดูอะชอบแบบไหน
เดี๋ยว ชอบแบบไม่กิมจิ
เหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่ามันแบบ มันฉ่ำมันอร่อยมากเลยอะ เราเดินเข้ามาต่อนะคะ ถึงกลางตลาดแล้ว ซาซิมิก็มีนะเนี่ย ปลาหมึกยังเต้นดุกดิกยุกดิกอยู่เลยอะ ร้านโดนัททวิสเจ้าดัง แห่งตลาดกวางจังค่ะ ที่หน้าตามันเหมือนปลาต้องโกมากๆ และแถวก็คือยาวไปถึงโน่นสุดขอบลูกหูลูกตาเลยนะคะ โฮต็อกค่ะทุกคน กรอบๆหวานๆนี่เหมือนเขาทำเสร็จมานานแล้วยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็อาจจะดีก็ได้เพราะว่า ถ้ากินตอนร้อนมากๆอ่ะ ไส้ลวกปาก อร่อย มันชื่อโฮโต้เหมือนกันเหมือนแต่ละร้านอ่ะมีวิธีการทำไม่เหมือนกันอ่ะนานาก็จะแบบว่าตัดตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ใส่ไส้อะไรอย่างงี้ก็มี ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเราจะไปกินหนึ่งใน เมนูอาหารดังของกวางตลาดกวางจังนะคะ ก็คือ ยกโฮนั่นเองแต่ว่ายกโฮร้านเราที่จะเอาไปกินอ่ะเป็นร้านที่ได้มิชลินไกด์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปอยู่ในรวม ร้านที่ได้มิชลินไกด์ทั่วกรุงโซลนะคะ part ที่หนึ่งค่ะก็ฝากด้วยทุกคน
และอีกหนึ่ง signature เมนูของตลาดกวางจังเลยนะคะ ก็คือพินแดกต็อกค่ะ แพนเค้กถั่วเขียว
กินมันจะเลี่ยนนะแล้วก็กินหัวหอมตัดเลี่ยน ได้ มาเลยอาวุธลับของเรา ซอสพริกค่ะ เพราะเมื่อกี้ครั้งที่แล้วว่าสั่งเป็นซีฟู้ดหรือว่า หรือว่ากุ้งนี่แหละแล้วก็ เลยรู้สึกว่าถ้ามีซอสพริกน่าจะดีนะ มาลองชิมกันว่า work ไหม คือซอสพริกอะน่าจะ work แต่ซอสพริกของ เค เอฟ ซี อะมันจางไป ก็เลยไม่ผ่าน เอาละค่ะทุกคนก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ จะงงว่า เอ๊ะทำไม warp ไป warp มาอะไรอย่างงี้เนาะ คือเพิ่งนึกได้ค่ะว่าลืมถ่ายคลิปปิดนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ค่ะ คือไม่รู้สึกปวดขาจนได้นั่งพักอะ <laughs> งงมาก คือแบบว่าเอ่อขากลับเนี่ยหิมะก็ตก ก็ขึ้นเนินเนาะฉ่ำเลยวันนี้ Anyway ก็ this is for today นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอนหน้าเนาะ มาดูกันว่าเจจะพาไปไหน พาไปกินอะไรใน Zanitacation ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ